นี่ก๊อกนะ
พ้นทุกนี่
เอาไม่ได้
เรื่องเล็กนี้ลำบาก
กี่ตัวเป็นไงได้ครบเลย
ได้หมดแล้ว เอาไปกี่ตัว
นี่บักดิ
โอเคแล้วทำไปเลยข้าวเดือน ไปเลยไปเลย ลงมาเยอะ
นี่ลงมาแค่กับว่า
เอาให้ตัวเดียวเลยมันเดียวจ้า ตัวมันเยอะนะได้ไหม
ย่ำเลยนั่นบอกกินได้แล้วตอนสายใส่ปากกัน
มันสิ อ๋อได้นะ
ห้าง
ค่ะห้าง ลูกสาวมาจะ เราจะขึ้นกระบะ
ซุปคนเลยมันเหนียวนะนี่คือว่าเอาไปแช่น้ำ
ขยับยกไหม เออ อ๋อ ที่เขาแช่เกลือนะครับ
เกลืออย่างเดียว
อืม
ไม่บอกว่าแกนะบอกว่าแก ก็ว่าขึ้นมาหมาเข้าวัน300ตัวเลยก็ว่าไปแล้ว
ถ้าทำได้ได้1,000นะวะ
เพี้ยนเลยยังหนอ
ไก่ไม่หายากไหมแล้วรายได้แต่ละวันเนี่ยได้สักกี่ตัวขายได้เท่าไหร่ครับ
มันเป็นช่วงอะถ้าน้ำตายพ้นจะเข้าเค ถ้าน้ำเย่พ้นอยู่นอก ได้เฉลี่ยวันก็2,000 กว่า
ก็ช่วงที่มันมีไอ้แมงกะพรุนนี่สักกี่เดือนครับกี่วัน
มันไม่แน่นอนนะบางปีก็ขึ้นนานบางปีก็ขึ้นไม่นานเท่าไหร่เดือน มันไม่แน่นอน
ปีนี้ขึ้นมานาน
ปีนี้ขึ้นนาน นานกว่าทุกปีปีนี้
แอร์
ครบปลา
แอร์
ครับ
อะไรบ้างแล้วก็มีแนวความคิด ที่จะส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวไงบ้างไหมครับ
คือลักษณะของ งาน ด้านแมงกะพรุนนะครับ เป็นไอเดียดีๆสำหรับชาวบ้านที่สามารถที่จะมีรายได้พิเศษ แล้วก็ ในด้านเชิงนิเวศผมคิดว่า น่าจะ ทำได้ดีในด้านการท่องเที่ยว เชิงนิเวศนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าถ้าในหน่วยงานของอบต.เข้ามาช่วยเหลือ สามารถที่จะทำเป็นกลุ่มแล้วก็ สนับสนุนชาวบ้านให้ ได้มีรายได้ได้ทำงานแล้วก็ นักท่องเที่ยวได้มาดูงาน ก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับชาวบ้าน แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องมีการพัฒนาเพื่อที่จะให้มัน ดูในลักษณะเหมือนการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ให้มันดูสะอาด เรียบร้อย รักษาเชิงนิเวศไปด้วยในตัวนะครับในส่วนของตรงนี้